ไปดูคู่รักคู่ฮานะคะ กับคุณเด่นคุณงามเนตรและก็สาวแกรนเดอะสตาร์นะคะ ที่ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีค่ะ ล่าสุดนะคะ เด่นคุณเขาก็เมาส์สาวแกรนให้ฟังนะคะ ว่าก็ทำเอาแฟนสาวงอนหนักมากเลยละค่ะ เวลาที่เจ้าตัวเนี่ยห้ามไม่ให้แกรนนะคะ โพสต์เวลาที่เขาเนี่ยชอบทำเสียงสองอ้อนแฟนลงโซเชียลค่ะ คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีนะคะสำหรับคู่รักคู่หาเด่นคุณงามเนตร แล้วก็นักร้องสาวแกรนเดอะสตาร์ที่ล่าสุดวันเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา แกรนก็ได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่เพราะแฟนสาวไปเตรียมเค้กให้นานเป็นชั่วโมงนะคะ เจ้าตัวก็เลยอดแซวไม่ได้ว่าเสร็จยังเดี๋ยวจะแกล้งไม่รู้ต่อนะ ทั้งนี้นะคะ เด่นคุณก็ยอมรับค่ะว่าเดี๋ยวนี้ความหวานก็ลดลง พร้อมกับเมาส์สาวแกรนนะคะว่าชอบถ่ายคลิปเวลาที่เขาเนี่ยทำตัวอ้อนแฟน หรือว่าทำเสียงสองพอเขาไปห้ามไม่ให้แกรนเอาคลิปลงโซเชียลนะคะ แฟนสาวก็จะงอนหนักเลยเลยค่ะ ซึ่งทางด้านเด่นคุณเองก็ออกตัวเลยนะว่าก็รู้สึกเขินอายมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีรุ่นน้องในวงการเนี่ยมาแซวบ้างแล้วละค่ะ
คือเมื่อก่อนนะผมเป็นคนแบบ คือเมื่อก่อนนะผมอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ตอนนี้ผมไม่เป็นแล้วผมบอก
เธอเป็นยังไงแต่ก่อนเธอเป็นยังไง
คืออาจจะแบบ อาจจะขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะมีความขี้อ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแล้วและซึ่งเขาอ่ะ ชอบอัดวิดีโอไว้ตลอดอัดวิดีโอเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยก่อนมันเกิดเขาบอกว่าให้ อัด ให้เขาส่งคลิปวิดีโอต่างๆที่เขาเคยอัดว่าเนี่ยคลิปนี้ลงได้ไหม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  เราก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้สักอันอ่ะผมก็เลยบอกอย่างเงี้ยคือพี่ต้องเข้าใจก่อนว่าผมเริ่มมีน้องมีรุ่นน้องมีรุ่นน้องแล้ว ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยเคารพผมเท่าไหร่ แล้วถ้าเขาเห็นคลิปนั้นเขาจะรู้สึกไงแล้ว แต่ผมมาบอกแล้วว่าอ่ะคลิปมาโอเค แต่ตัดเสียงด้วย
อืม
รู้ไหมเขาทำยังไงเขาเอาลงแล้วเขาเอาเพลงทับแต่เพลงเบามากเสียงคลิปโคตรดังเลยผมก็เลย ตัดสินใจ ไม่ดูวิดีโอนั้นเลยใน IG เขาไปแค่เม้นบอกว่าบอกให้ตัดเสียงแรกๆมีไม่ค่อยโอเคตอนนี้เริ่มชินแล้วครับเวลางอนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
แบบสมมติแบบเรา สมมติมาเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราทำนู่นทำนี่อยู่ โอ้โหงอนนี่งอนหายไปเลย
อ่า
แล้วบอกว่าเราไม่สนใจอะไรเงี้ย ในขณะ